เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ จังหวะนี้คุณจะโกยเงินโกยทองเข้ามามากมายเลยทีเดียว เรื่องของการงาน การงานของคุณมีงานเข้าเยอะแยะเต็มไปหมด คุณสามารถรับมือได้สบายๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาซึ่งกันและกันคอยเป็นที่พักใจให้ความอบอุ่น ส่วนคนโสดความรักของคุณตอนนี้กำลังลงตัวสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์รายได้งดงามเหลือเกิน โดยเฉพาะงานที่มาจากการทำงานของคุณ ยิ่งขยันยิ่งได้มาก เรื่องของการงานงานเล็กๆ สมหวังอยู่แต่งานใหญ่ๆ ยังต้องใช้เวลาสักพัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล คุณยังรักและเข้าใจกันเสมอ หากมีปัญหาอะไรเคลียร์กันได้ ส่วนคนโสดช่วงนี้มีคนใหม่ๆแวะเวียนเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลใจเลย เรื่องเงินตอนนี้ชิลๆมีเงินมีทองใช้ตลอด เรื่องของการงาน การงานมีเกณฑ์ได้พบกับความก้าวหน้าความสำเร็จ คุณกำลังจะไปได้ดีและมีโอกาสจะได้เติบโต เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเกือบจะดีแต่ไม่ดีเต็มร้อย เพราะยังเป็นประเด็นบางอย่างที่ทำให้ไม่ค่อยสบายใจ ส่วนคนโสดสงสัยไม่มีเวลา ความรักของคุณก็เลยเงียบในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้มีกินมีใช้ไม่ขัดสน แต่หากเผลอใช้จ่ายไป ควรระวังโรคซับจางถามหาเรื่องของการงานความสุขความสมหวังกำลังมาเยือน งานที่คุณทำอยู่ออกมาดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมั่นคงดีไม่มีปัญหา ต่อให้มีอุปสรรคมากมายแค่ไหนสามารถผ่านไปได้ ส่วนคนโสดเวลาของคุณมาถึงแล้วอีกไม่นานความรักก็ปรากฏตัวสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเงินมีทองเข้ากระเป๋าแบบรัวๆสามารถใช้จ่ายได้สบายและคล่องตัว เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณปั่นงานแบบรัวๆจะลุกจะทำอะไรตอนนี้สุดเหวี่ยงไปเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีความสัมพันธ์ราบรื่นไร้ปัญหากวนใจ ต่อให้มีอะไรมาก็ไม่ทำร้ายคุณ ส่วนคนโสดตอนนี้เจอความรักไม่ทันตั้งตัวประมาณว่าโชคชะตานำพามาให้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินจะได้รับโชคก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงค่าตอบแทนของคุณสมน้ำสมเนื้อ เรื่องของการงานโอกาสทองของคุณมาถึงแล้วงานต่างๆดำเนินไปด้วยดีผลงานโดดเด่นเข้าตา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความรักราบรื่นดีมองไปทางไหนก็มีแต่ความสุขความสบายใจ ส่วนคนโสดจะได้รับความสัมพันธ์กับคนที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่คุณจะเก็บเงินไม่อยู่ เพราะถึงจะมีรายได้เข้ามาแต่รายจ่ายก็รอคิวเพียบ เรื่องของการงานมีเรื่องจุกจิกกวนใจหยุมหยิมมาก ตอนนี้สุดท้ายคุณก็สามารถรับมือได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักสดชื่นแจ่มใสไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องกังวลคนโสดจะได้รู้จักใครคนหนึ่งเป็นคนดีที่น่าคบหาอย่างยิ่ง ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ